มาตัดมาอู๋เดียรรอรอแบบว่ะอ้าวจิพ่ไลท้งไปคไปทางนั้นเดี๋ยวลัวไปให้ไไหมเอ้ยพูเ็อเลยนี่เจ็บเลยกูมีช่ยู่ กูเรียกคูมึงใครบอกกูชื่อพ่อพ่อครับพอของ่านเรูพลาครับพ่อาครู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 ปลาครับครูไรวะูลแครูแม่งบอใครทีนี่เพราะเราพี่เ่าแล้วไป มึงก็ไปรอในร่องก่อนนะ <c oughs> แกแก้ <c oughs> สนาทีเฮเยอสงิดรข้อามอีเอามันมาแจ่งมาแจ่งมันมาเห็นถายเลยายแล้วมไม่่ไอ้ควอคอพอวาคแบ๊แบแบสนาทีไอ้เอวสามอยู่ ก็เป็นอย่างงั้นพอมีปัญหาเกิดขึ้นในการทํางานก็ไม่ได้ทําอะไรสําคัญเลยเพราะว่ามันคือเรื่องที่มันจะอยู่ในการเลือก